นี่ว่ะ มันกำลังออกเนาะ
ตัดตีนมันเลยเออ ตัดจังบ่ฮะถ้ามันจะพอดีย่ำ ไป ครับพี่น้องมื้อนี้
ได้สองดอก
สวัสดีนะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยชายหล่า Channel
อืม
มื้อนี้ครับ พาสาวลาวใต้มาหาสาวลาวเหนือครับ หาเห็ดครับพี่น้อง บุกป่าเห็ดครับ ไปลุ้นกันนะครับ
สนใจมีเนาะ หมักเลยสารกระเพาะ
ไปลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าจะได้บ่นะครับ พาสาวลาวมาฝึกงานครับมัน
ได้นี่เหรอเมื่อเช้านี่นะ
ว่าให้อ้ายกินนี่ไทยก่อน
สาวลาว
ก่อน
ให้อ้ายกินนี่ก่อน
ที่ได้ป่ะ ดอก
ไอ้แม่นบ่เฮ็ดค่ะ
หม
เมนโอ้ของแท้
ูครับพี่น้องนี่
นี่นี่เนี่ยเนี่ย
โอ้ให้ทางหลังให้อีก
คุณนะครับมีอัน
นี่นะ
เมียเบากินนี่เพิ่นเห็นครับเฮ็ด
ฮะนะครับพี่น้อง
<laughs> โอ
ครับสาวลาวครับพี่น้อง
้ นี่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 เฮ็ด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 เออเฮ็ดเฮ็ด
เออตัดออกนะเออ
อืม
ตัดออก
<laughs> โอ้สี่ดอกคุณนะ โอ้
ครับ
นะ อืม
โอ้ครับอืมตัดออกเลย ตัดเอาอัน
นะ โอ้โหดอกใหญ่แท้อันนั้นนะ
ตัด ตัดออกไว้อันให้เชื้อ
อืม
ปีหน้าไปครับพี่น้องไปต่อ โอ้ครับ พอไข่แล้วครับพี่น้อง โอ้โห เจาะออกตอนเช้าลายด้วย ตอนเช้าโผล่ลายด้วย ดอกแดงกันเลย นี่นี่ นี่ โอเค โอ้นี่เนาะมันเอ้าเลยเนาะ ครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง
อือหือ
โอ้
โอ้โหมีตัวอะไรด้วย
มันเริ่มบานมาหรือว่ามัน ตัดออกหลายๆ พูดฟ้าพูดอีก พูดฟ้าพูด
ไหน
นี่นะดอกน้อยๆครับ ต้องมีหมู่มันแหละ หามึงดู ครับพี่น้องไปต่อ มามามาเบิ่ง จักเฮ็ดหยัง เก็บไปหมดรถ เฮ็ดถ่านเนาะนี่ เฮ็ดถ่าน
ค่ะ
ตัดตีนหลายๆ แม่นเฮ็ดถ่านบ่
โบแมน
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเถอะ ก็
กินได้บ่
โอ้ก็ได้แล้วบ่เฮ็ด
นี่นี่เอาได้ไหม นี่บอกเอาบ่เห็น
บ่เห็นอีนี่
โอ้โห
<laughs> ตาบ่ได้กินเฮ็ดดอก
ทำแล้วหัวน้อยๆแนวหัวแดงๆก็มีแถวนี้ มันเงงใบไม้มา เพื่ออาจจะเป็นไข่ให้ลง
น่าหุ่นกัน โอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพุ่น
มวยถ่ายไว้นะครับพี่น้องก็ครับ
<laughs> เฮ็ดหยังนี่
เอารถ เฮ็ดยังไงที
เฮ็ดน่าจะของเรา
พูด ข้างล่างนี่สิ นี่ดิ เฮ็ดล้ม
ลม
เฮ็ดล้มมวยถ่ายไว้เนาะ
<laughs> เอาอีกบ่เฮ็ดอีกนี่
เออ
เป็ดไปเด็ดเอามาดูอัน
อืมไข่เห็ดละโงกมัน
ข้อข้าวอันนั้น
เห็ดลมครับพี่น้อง ปากครับที่ดิน
ไปสวนจะล้มไปพอดี
ปากครับที่ดินครับพี่น้อง เป็นไร มา สาวลาวครับพี่น้องมึง พาสาวลาวมาฝึกหาเห็ดครับพี่น้อง
เฮ็ดเอานี่
ตัดขาออก หลายๆปุ่ม ไป
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เห็ดครับพี่น้อง บ่ออกเป็นหมู่ครับ ออกดอกแล้ว ครับพี่น้องครับ พามาฝึกงานครับ เมื่อแหละ
ทิมได้ข้ามจับแล้ว
โอ้
โหดอกใหญ่
ฝากอะไร
เฮ็ดอย่างนอน
ไม่รู้ครับ
มันสีชมแบบสิ เฮ็ดพึ่งเหรอ
ห้องโบเย็นละ บริจาคมาแข่งใส่
โอ้ได้หลายละได้หลายละ
ครับจะเห็นเห็ดบ่ครับ
ให้ฉันเบิ่งเฮ็ดดอก โอเคนะ ตายดอกเดียวเขาล่อ บอกเอง
เก็บไปเก็บไปเดี๋ยวก็ฮอดโล <laughs> มาเป็นเก่า
ปลา แล้วแล้ว เอาตัวอะไรมาเลย
เอาขาออก
เฮ้ย เล่นมัน
เล่น
มา เนี่ย
ไป เดินทางต่อครับพี่น้องครับ สาวลาวว่ากินได้ครับหมากอัน
เฮ้ยหมักซ่าน กินได้
กินไปได้ล่ะ ข้างแข็งไหม
โอ้ยมันสิแข็งไปชิเลยเลย
ครับเพิ่นว่ากินได้ครับ คนสวย
อืม
<laughs>
เป็นแม่ง
กินทั้งใน
กินอันนี้มัน
อันไหน
กินอันนี้แหละ
ใช่ล่ะ
ก็นี่เด็กกินตัวนี้เลย
ตัวไหน
กินได้เบิดนะ
มันจะทวงฮะ
เออ
โอ้ยอย่าไปกิน
อือหือกินได้
ไปผ้ากิน เหี้ย ส้ม
เปรี้ยวอืม
เฮ้ยอย่าไปกิน
ส้มฝาด
ไปผ้ากินล่ะ
แต่ว่า แต่ว่ากินได้
เฮ้ยไม่มีดอก
กินได้
หาตัว
อยู่บ้านกินได้
หา ไม่ได้อยู่บ้านอยู่นี่เพิ่นฉีดยา
ไอ้สิ
โอ้ยฉีดเครื่องเอาเครื่องบินฉีด ไปไปไป นี่ครับผมจะเอาหมากให้เบิ่งนะครับ หมากยังก็
แกง
หมักซานแซง หมักซานหมักซานครับ บ้านเฮากินบ่ได้ครับบ้านเขาเจ้ากินได้ เฮ้ย
โอ้โห จะเอาเหรอ
เอาไว้ใส่แกงเห็ดเพาะ อยากไปหาเห็ดเพาะ
ภาพมันหนุ่ยข้ามไปเบิ่งดอนนะ
หาเห็ดเพาะนะจะตีบุภาพไปนะ
ไม่ได้ดอกหนึง ก็เห็นคือข่อยอยู่อะ ฮะ บ่เห็นตายหมาตาย
<laughs> ตามหมา
ฝนตกลงคือสีเห็นดีเนาะ
อะไร
อือหือสองดอกสองดอก
นี่ครับพี่น้องกำมือหนึ่ง
กับมือหนึ่ง
ไป เดินทางต่อ ระหว่างที่หาไป
ไม่ได้เห็นนะ
นางสองมือ
ตายตายตาย
อันนี้เฮ็ดแดง
อืม
ซ้ำนั่นแหละ
แม่นเลย
ไปยังสิโมเมน
ดอกหนึ่ง
โมเมนวะ
ยา
โมเมนอ๋อนี่ดิ
สายดอก
อันนี้
ไม่ทราบเลยกับมาหาพี่เหรอ
ยามเห็ดละโงกพันตุตีบุพามาที่ฐานท่านเด็กเด็กเจ้าเด็กมา
อ๋อ มันเบะหูหัวปากกระข่าย
นะครับพี่น้อง ครับ นี่ดิไอตีเอาอยู่นี่ดิ
พี่เราไม่ใช่
หมอกิน
โอ้
นี่กำลังออกครับพี่น้อง โอ้มืออื่นโผล่เลย
ยัง
มืออื่นโผล่ มันถือกันนั้นมันบึดเดียวเนาะ
ยัง
เอ้า
ยังบ่เซาท่าอีก เขาละมากินอะไร
แป้ง
เห็ดอะไรน่ะ
โอ้แป้ง แป้ง
ไม่ต้องบอกเหรอ
เลาะทางเลยว่ะ โอ้
โอ้โห
ครับพี่น้อง ฟ้าประทานพรแล้วครับพี่น้องฟ้าประทานพร ตัวไอ้โดนเหรอ ครับพี่น้อง
โอ้ออกอีหลีแล้ว
อย่าปะครับอย่าปะ อย่าเว้าไหม คนเก็บมันก็อย่าเว้า ครับพี่น้อง
อายำมึงเอ้ยกูว่ากูทอดแห้งกัน
มาเบิ่งนายพรานครับโอ้โห
ตาย บ่เป็นคนผู้เก่าโอ้ย
โอ้รถเต็มเลย
รอขนาดบาดนี้
หมูเอารถใหม่มาอีก
เฮ้ยตียันมันจะออกอยู่มันกัน
<laughs>
ตียัน มันใกล้กูได้มาเห็นเลยตียันของคนล่างเลย
มาแต่บ้านบ่
เออ
มาเงาะซุกหรือบ่
มันบ่แดดมันกำลังอันนี้ มันบ่แดด มีไฟตาทำไงวะ
ใส่น้ำ
กินดูอุ้ยกระซ่างแต่ผมเลยฮะบ่โหเลยไปตัด
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งพูด มากลางคืนนี่เห็นนี่โอ้
แล่นหัวตะวันทำโต
แล่นหัวต่ำ พกกันเบิ่งพูด โอ้ เฮ็ดได้กินบ่ได้นะครับพี่น้องอย่าไปกินนะครับนี่ ออกลายครับ
กินแล้วตายนะ
จะอ่อนเนาะคันแม่นเฮ็ดตับเต่าเนาะแบบนี้เนาะ
ถ้าอยู่ใกล้โรงพยาบาลนี่กินเลยครับ ล้างมาทานบ่ โอ้ยหลายครับคุณถ้าเป็นเฮ็ดโลโง่มามองเดียวนี่เมื่อแล้วนี่ นี่ครับพี่น้องครับฝึกให้สาวเราหาเห็ดครับ คลิปนี้คลิปฝึกนะครับพี่น้อง
อ่าเออเออเออ
ไม่ยัง ไม่ยัง
อย่างนี้ จักอีหยังได้นะ
โอ้ยอย่ากันยุ่งเลยนะ อย่ากันยุ่ง
โมแม่นเด้อ
ขี้มันเถอะนะ
โอ้หาวเลย
ขี่อยากกันยุ่งคู่ใส่
เออ
ฮ้อน
มันฮ้อน
เดี๋ยวว่าแม่นยาบาด
บอกว่ามันงูเลย
โอ้ยปากมันหนึ่งเนาะ โอ้ยเห็นอันนี้น้อยหนึ่งอ่ะ
นี่นี่ครับ
น่ะ
เม็ดขมอยู่ค่าครับพี่น้องนี่ เม็ดขมพุ่น
เออว่ะคักเนาะ
ตานึงเฮ้ย
เห็นไหม
เพื่อนบอก
เขามันออกลายเป็นแผ่นพุ่นเนาะ
โอ้ยทางเขากับมาเมื่อยเนี่ย
นะ
โอ้ยมาเมื่อยเฮ้ยมึงจับของคนอื่นเหรอวะเอาไม่ฮัน
โอ้โหหางมดแดง โน้ เออ หางมดแดง ตาจ้อย นะครับพี่น้อง
โอ้โหเฮ็ดผมหมอนี่
เออแผ่นเลย นี่
โอ้ตาสะอ่อนเนาะไอ้สิ เฮ็ดเพิ่งคือบอกแบบสิ อืมอ่ะอ่ะ
ผมยอมเลย
นะครับพี่น้องนี่ พาสาวลาวมาหาสาวลาว <laughs>
หาเลย
มาหาเฮ็ดหานี่ครับ
หาเฮ็ดเลย
นี่ครับพี่น้องครับ พาสาวมาหาเฮ็ดครับมือนี่
มันน่าจะแมนได้เลย
อืม อืมให้แป้ง
โอ้ยก้อนขี่พ่อใหญ่อยู่เลยตัวนี้ บอกดีขึ้นนะ
พอดีเนาะทำนี้เนาะ
อืมพยายามกรึดกึดดีใช่เลย
คุณผู้เวียง
นี่แป้ง โบราณแต่มันเป็นห่างๆ นั่นดิ เป็นแผ่นแม่มันจะคักเนาะ
ไม่จะบอก ออกหลายไปนะนะ ออกได้
ใช่ล่ะ โอ้ย้อนแสงครับพี่น้อง เห็นบอกถ้าใส่ยากันยุงแล้วมันจะบ่มียุง ถ้าบ่ใส่แล้วโอ้ยหูดับตับไหม คลิปนี้ครับ จะได้อำลาพาจาก พี่น้องครับพี่น้อง อ่ะนี่ เก็บงามด้วย มันเป็นหมู่เนาะ
อืม
นี่ครับพี่น้อง เห็ดขมอยู่ค่ะ
อือ
นี่ครับพี่น้อง
อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็สำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ